อาแจม อันนี้ของลูก
ขอบคุณค่ะ แม่รออะไรเหรอคะ
ก็รอคนมาส่งของนะสิ สั่งของออนไลน์ไปนะ ไม่มาส่งสักทีเลยอ่ะ
อืมแม่สั่งช่องทางไหนคะเนี่ย
ก็ในเฟซอ่ะ
อืม แล้วสั่งอะไรไปคะเนี่ย ราคาเท่าไหร่
สั่งเสื้อ ก็หลายอยู่นะ
มาเดี๋ยวแจ่มดูให้ค่ะ ขอโทรศัพท์หน่อย แม่สั่งร้านไหนไปคะเนี่ย
ร้านเสื้อสวยดี ส่งเร็วส่งตรง
ไม่มีนะคะแม่ งั้นเดี๋ยวแจ่มดูในเครื่องแจ่มดีกว่าค่ะ
จ้ะ
อืม แจ่มว่า แม่โดนร้านเนี้ยบล็อกแน่เลยค่ะ
คืออะไรอ่ะ
แม่จ่ายเงินไปแล้วเหรอคะ
ใช่
แจ่มว่าแม่โดนโกงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวแจ่มขอรายงานเพจนี้ก่อนนะคะ ยังลงโฆษณาหลอกคนอยู่เลยอะ
โอ้ยตายละ โดนจนได้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย
ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ การรับมือกับสถานการณ์สังคมสูงอายุ ต้องสนับสนุนให้ผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังและยังมีประโยชน์ Active Aging คือการมีสุขภาพที่ดีทั้งกายใจ มีความมั่นคงพึ่งพาตนเองได้ สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ใช้สื่ออย่างปลอดภัยและได้ประโยชน์ในสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากครอบครัว ชุมชน สังคม และตัวผู้สูงอายุเอง ร่วมเรียนรู้การปรับตัวเพื่อเป็นผู้สูงอายุยุคใหม่ และติดตามความสนุกสนานบนความเปลี่ยนแปลงไปกับพวกเรา แจ่มใจสูงวัยว้าวว้าว ดูแล้วแจ่มกระจ่างใจ แม่คะ ไม่เป็นไรนะคะแม่ แล้วก็แล้วไป
แล้วได้ยังไงอ่ะ เงินต้องสี่พันนะ
งั้นเดี๋ยวแจ่มแจ้งความด้วยดีกว่าค่ะ
ไปโรงพักอ่ะมันยุ่งยากหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ คดีแบบนี้แจ้งความออนไลน์ได้ โอ้โห ขนาดเพจแจ้งความออนไลน์ยังมีปลอมเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไหนดูซิดูซิ แล้วเราจะสังเกตได้ไงว่าปลอมอ่ะ
อืม เราต้องเอาข้อมูลมาเทียบกันจากหลายๆที่ค่ะว่าช่องทางไหนเป็นของจริงหรือของปลอม
โอ้ยก็เยอะขนาดเนี้ย แล้วคนแก่ๆอย่างแม่จะรู้ได้ไงอ่ะ เว้ยไม่เอามาละไม่สนใจ น่าเบื่อ
ใจเย็นนะคะแม่ มันมีช่องทางตรวจสอบอยู่ค่ะ
อืมมันตรวจสอบยากอ่ะ
มันตรวจสอบได้
ดูดิมิจฉาชีพเต็มเลย
ค่อยๆดูไปนะคะ
ปู่ครับ มีของมาส่งให้อา เก็บเงินปลายทางสองพันบาท พ่อก็ไม่อยู่ ปู่ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ ป้าออนก็ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับ แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรไว้เลย
ได้ได้เดี๋ยวปู่ไปรับฮะ
ครับ
อืม
นี่ผมก็จำไม่ได้ซะด้วยว่าสั่งอะไรมา เอ้าอะไร มาได้ยังไงอ่ะไม่ได้สั่งซะหน่อย
นี่มันอะไรอะพี่ต้องสองพัน
พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้สั่ง ของเพิ่งมาวันนี้เหรอจอย
ใช่ครับ และปู่จ่ายเงินไปให้
อ้าว ไหนดูสิ โอ้โหอย่างนี้ แหงเลยพ่อมิจฉาชีพแน่ๆเลยอ่ะ
อ้าว อย่างนี้พ่อก็ซวยอะสิ
พ่อต่อไปนี้นะถ้าผมอ่ะไม่บอกให้รับของอ่ะอย่ารับนะสมัยเนี้ยมันมิจฉาชีพเยอะทั้งหลอกส่งของหลอกลงทุน หลอกให้รัก
อืม โอ้ย แล้วจะทำยังไงที่จะได้เงินคืนเนี่ย
พ่อผมว่าเรื่องเงินคืนเนี่ยน่าจะยากแล้วแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปแจ้งความให้แล้วกัน
เฮ้ย อย่างนี้มันน่าจะช็อกนะ
แม่คะ เพจที่มันโกงแม่ไปอะค่ะ ที่ไม่ยอมส่งของให้แม่ โดนปิดไปแล้วนะคะ
เอาแล้วแจ่มรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ในนี้ไม่มีข้อมูลของมันแล้วค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่เนี่ย ผมมีมะม่วงเบามาฝาก
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ กำลังคุยเรื่องแจ๋วโดนหลอกค่ะ ซื้อของไปอ่ะไม่ยอมมาส่งเลย ปิดเพจหนีเฉยเลย อืมแจ๋วก็เลยโดนไปสี่พัน
อ้าวโดนเหมือนกันเหรอ อืมเมื่อวานนี้นะมีของมาส่งที่หน้าบ้านไม่รู้ใครสั่ง ผมก็จ่ายเงินไปหมดไปสองพันไปถามสุชาติสุชาติบอกไม่ได้สั่ง แล้วเปิดดูของข้างในเป็นตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ราคาไม่ถึงสิบบาทเอง
อืมพวกนี้มันเอารอบด้านจริงเลยนะ
อืม
เนี่ยแหละค่ะ แจมถึงต้องคอยบอกแม่ เวลาจะมีของมาส่งเนี่ย ถ้าแจมบอกว่าจะมีมาส่งแม่ค่อยรับนะคะ แล้วนี่ลุงเด่นแจ้งความหรือยังคะ
ให้สุชาติไปแจ้งแล้ว เออเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา มันไม่น่าจะมาหลอกกันเลย
มันทำกันทุกด้านเลยเนาะพวกมิจฉาชีพเนี่ย
อืม
อุ้ย ชวนลงทุนในกองทุนผู้สูงอายุ ค่าตอบแทนสูง เออแจมแจมแม่ลงดีไหมอ่ะจะได้มีเงินมาช่วยแจมไงล่ะ
ไหนคะ โอ้โห หลอกค่ะแม่ เนี่ยเพจพวกเนี้ยชอบเอาคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็มาใส่ข้อความทำให้ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็หลอกทั้งนั้นแหละค่ะ
อืม
มีหลายเพจด้วยนะคะแม่ เนี่ยแม่ดูสิคะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
เนี่ยหลอกทั้งนั้นเลย
อืม อืม
แล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ย
อยู่กันยากเนาะสมัยนี้ยิ่งเราอายุเยอะๆมันเห็นหลอกง่ายๆ
โอ้อยู่ยากจริงๆอืม ใช่ ดูเลยมิจฉาชีพเต็มไปหมดเลย อืม
จะไปลงนะคะแม่
จ้า
มิจฉาชีพอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เราไม่มีทางรู้เลยว่าภัยจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ อย่างนี้คิดแล้วก็น่ากังวลนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพอใจภูนาถจะมารับหน้าที่ในการไขข้อกังขาหาคำตอบ ให้กับการเตรียมตัวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ ในรายการแจ่มใจสูงวัยว้าวๆค่ะ ผู้สูงอายุมักจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้โดยง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ แต่เราจะทำยังไงเราจะมีวิธีป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพ และเราจะรู้ทันสื่อได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำดีๆจากวิทยากรกันค่ะ
กลโกงต่างๆที่มาพร้อมกับความสนุกในโลกโซเชียลมีเดียเรื่องเรื่องแรกเนี่ยสิ่งที่แฝงตัวเข้ามาเนี่ยจะแฝงตัวเข้ามาในลักษณะที่ทำให้เราสงสารทำให้เราเกิดความเห็นใจและสุดท้ายนำมาสู่การที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องกดโอนเงินโอนเงินเพื่อที่จะทำบุญก็ดีโอนเงินที่จะช่วยเหลือก็ดีนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นอยู่บ่อยครั้งว่าจะมีโครงการระดมทุนโครงการออขอให้บริจาคเงินช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีใครเหลียวแลถูกทอดทิ้งก็ดีจะมีลักษณะแบบนี้เข้ามาเหมือนกันทำบุญสร้างวัดโบสถ์วิหารต่างๆเข้ามาแบบนี้ก็มีเหมือนกันหรือว่าแฝงตัวเข้ามาโดยใช้บัญชีปลอม ของศิลปินดารานักร้องหรือว่าผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ผู้สูงวัยให้ให้การยอมรับสำคัญเรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าการใช้โซเชียลมีเดียจะทำให้เราเป็นคนแล้งน้ำใจ แต่การใช้โซเชียลมีเดียอย่างรู้เท่าทันนั้นเราจะต้อง มีสติและเช็คข้อมูลก่อนว่ามีโครงการขอรับการสนับสนุนขอรับเงินบริจาคลักษณะแบบนี้อยู่จริงหรือไม่ ง่ายๆครับไม่ได้ยากเลยเพียงแค่เราลองถามเพื่อนๆของเราเองนะครับที่ที่มีตัวตนอยู่จริงนี่แหละที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายอยู่จริงนี่แหละว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจ เราสามารถที่จะ ร่วมบริจาคได้หรือไม่มีอยู่จริงหรือไม่ให้ให้ลูกหลานให้เพื่อนฝูงช่วยกันเช็คเมื่อเช็คจนชัวร์แล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะสบายใจในการที่จะร่วมบริจาคดังนั้นจึงอยากจะขอเตือนผู้สูงวัยทุกท่านนะครับว่าอย่าปล่อยให้ความศรัทธาและความสงสารนั้นเนี่ยย้อนกลับมาทำร้ายเราก่อนที่จะแชร์อะไรนั้นขอให้เช็คให้ชัวร์ก่อนที่เราจะแชร์นะครับในเรื่องต่อมานะนะครับเป็นเรื่องที่ผู้สูงวัยเนี่ยมักจะตกเป็นเหยื่อได้ไม่ยากสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพนั่นคือการหลอกให้รักเพราะกลุ่มผู้สูงวัยนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องการความรักการดูแลเอาใจใส่จากบุคคลรอบข้างบางครั้งเป็นความรักที่อาจจะขาด จากคู่รักเพราะอาจจะอยู่ในช่วงวัยที่เพิ่งจะผ่านการสูญเสียคนรักจากอาการป่วยไข้ไม่สบายต่างๆไป ดังนั้นการอยู่โดดเดี่ยวตัวคนเดียวจะทำให้เราเนี่ย โหยหาความรักตรงนี้เองครับเป็นเหตุที่ทำให้มีกลุ่มมิจฉาชีพบางกลุ่มนั้นแฝงตัวขึ้นมา เป็นในลักษณะเช่นเดิมก็คือการสร้าง Account ปลอม ขึ้นมาสร้างเรื่องแต่งเรื่องหลอกลวงเราผ่านตัวหนังสือผ่านภาพ ที่ไปเอาของใครมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมามาทำให้เกิดตัวตนขึ้นมาใหม่แล้วก็มาพูดคุยกับเรา เพื่อที่จะเอ่อล้วงหลอกเอาข้อมูลของเราไปและสุดท้ายก็คือนำไปสู่การที่บอกให้เราช่วยโอนเงินมาให้เขาหน่อยเขามีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินในรูปแบบต่างๆกันไม่ว่าจะเป็น พ่อตาตายแม่ยายป่วยอะไรก็ตามแต่ทำให้เรานั้นเนี่ยเกิดความสงสารสงสารเพราะผูกพันสงสารเพราะรู้สึกรักโดยที่ไม่รู้ตัวและก็เกิดการโอนเงินได้ง่ายซึ่งแน่นอนว่าผู้สูงวัยนั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่อยากจะพบกับคนที่เราพูดคุยอยู่กับทางโลกโซเชียลมีเดียจริงๆบ้างแต่ด้วยความที่เขาไม่มีตัวตนอยู่จริงนั้นเขาก็จะปัดป้องบ่ายเบี่ยงอยู่เรื่อยๆจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะพบเขาได้จริงๆสักครั้งหนึ่งแม้ว่ารักแท้จากโลกโซเชียลจะมีอยู่จริงนะครับ แต่แก๊งต้มตุ๋นก็มีอยู่มากเช่นเดียวกัน ดังนั้นกลุ่มผู้สูงวัยเองเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องระแวดระวัง ที่สำคัญคือช่วยกันเป็นหูเป็นตา พูดคุยบอกกล่าวกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเพื่อนที่ชอบเอาเรื่องลักษณะแบบนี้มาแชร์มาเล่ามาบอกกัน เมื่อได้ยินเรื่องลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้ทราบไว้ก่อนได้เลยว่า เอ๊ะ เป็นแก๊งต้มตุ๋นที่มาหลอกลวงเราหรือเพื่อนเราหรือเปล่าสำหรับเรื่องต่อไปที่ผู้สูงวัยควรที่จะรู้จักนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนั่นคือการที่ถูกชักชวนให้ลงทุน ซึ่งในเรื่องนี้ผมจะใช้ชื่อว่าลงทุนน้อยแต่หวังได้กำไรงาม ในเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของความหวัง เพราะทุกๆวันที่เราอยู่กันนั้นเนี่ยเรามีความหวัง โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยเราหวังอะไร เราหวังที่จะมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาจากรายได้ที่เราได้รับอยู่ในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยคนชราก็ดี เงินบำ บำนาญก็ดี เงินปันผลจากการลงทุนกองทุนต่างๆก็ดีใช่ไหมครับ แต่หากว่าจะมีรายรับเพิ่มเติมเข้ามาได้นอกเหนือจากทางหลักที่เราได้อยู่นะก็คงจะดี ดังนั้นเนี่ยสื่อที่เราเสพอยู่ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับข่าวสารลักษณะแบบนี้เข้ามาเชิญชวนอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งอยากที่จะเตือนกลุ่มผู้สูงวัยเอาไว้ว่าให้ตั้งหลักคิดไว้ก่อนว่ามันไม่มีอยู่จริง ถ้ามีใครชักชวนให้ลงทุน โดยเฉพาะพูดในทำนองที่ว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องมีความรู้ก็ได้ ลงทุนมาก่อนเถอะ เดี๋ยวจะมีคนที่ทำให้เราได้ผลตอบแทนสูงๆเอง ถ้าเรื่องราวที่บอกเล่ามาไม่ว่าจะเป็นจากอ่านผ่านตัวหนังสือมา หรือเป็นคลิปวิดีโอต่างๆที่เข้ามาเชิญชวนโน้มน้าวใจต่างๆ เข้ามาในลักษณะแบบนี้ให้เชื่อไว้ก่อนได้เลยว่า เรากำลังจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกให้เราโอนเงิน อีกไม่นานเกินรอถ้ามีเรื่องเรื่องลักษณะแบบนี้เข้ามา มันจะนำมาสู่การที่ทำให้เราต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดโอนเงินทันที ไม่ว่าเราจะมีเงินมาก ไม่ว่าเราจะมีเงินน้อย สุดท้ายเขาจะจบโดยการที่ให้เราจะต้องโอนเงินให้เขาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพที่หลอกให้เราลงทุนจากการขายฝันต่างๆก็ดี ให้ตั้งสติคิดไว้เสมอก่อนเลยว่าเราจะไม่ลงทุนผ่านการเสพสื่อโซเชียลมีเดียในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็มีกรณีศึกษาต่างๆเกิดขึ้นมากมายในโลกโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ account ปลอมของคนที่ มีชื่อเสียงในสังคม มาหลอกตัดตอนตัดต่อวิดีโอของเขามาชักชวนให้ลงทุนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไม่ควรที่จะหลงเชื่อ แต่หากว่าอยากจะเชื่อก็ต้องเช็คก่อน ไปเช็คข้อมูลจากเพื่อนก็ดี เคยได้ยินข่าวนี้ไหม จากลูกหลานก็ดีว่าช่วยสืบค้นข้อมูลลักษณะแบบนี้หน่อยนะครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยฉุกคิด ไม่ต้องรีบโอนเร็วโอนไว ไม่ต้องรีบตัดสินใจ เพราะว่าทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง แต่ลักษณะแบบนี้นั้นทำให้เราเสี่ยงตั้งแต่ยังไม่ลงทุน ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับเงินออมของกลุ่มผู้สูงวัยนะครับ เพราะว่าผู้สูงวัยหลายท่านเนี้ยค่อนข้างมั่งคั่ง มั่งมีเงินออมอยู่มาก เงินออมที่เราเก็บออมมาทั้งชีวิตอาจจะมาลายหายสิ้นไปจากการกดปุ่มโอนแค่ปุ่มเดียวทางทางโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละ จากการที่เราเสพสื่อโซเชียลมีเดียเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น และอยากจะบอกกับกลุ่มผู้สูงวัยมากๆเลยนะครับว่าที่กลุ่มมิจฉาชีพยังคงอยู่ได้ทุกวันนี้บนโลกโซเชียลมีเดียเพราะเขาอยู่ได้ด้วยความหวังและความโลภของพวกเรานั่นเอง ไม่มีหรอกครับ การลงทุนโดยที่ไม่ใช้ความรู้ และจะได้เงินทองกลับมาเป็นจำนวนมากมายใหญ่โตกำไรก้อนงามลงทุนน้อย ดังนั้นเนี่ยอยากที่จะฝากกลุ่มผู้สูงวัยไว้ว่า เราต้องบริหารความหวังและความโลภของเราให้ดี และตัดขาดออกไปจากโลกโซเชียลมีเดียในขณะที่เราเล่นจะเป็นผลดีที่สุด ดังนั้นการเสพสื่อโซเชียลมีเดียอย่างรู้เท่าทันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความ ศรัทธา ความเชื่อ ความรัก ความโลภ ความหลง หรือการอยากได้อยากมีอยากเป็นต่างๆ เราต้องบริหารจัดการ ในส่วนนี้ และพึงระลึกเสมอว่าการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอาจจะนำพามาซึ่งกลุ่มมิจฉาชีพที่สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับพวกเราได้
ทีนี้เราก็ได้รับคำตอบที่ว้าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปติดตามเรื่องราวของแม่แจ๋วแล้วก็ลุงเด่นกันต่อเลยค่ะ
แม่คะ แม่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายของแจ่มนะคะ แจ่มทำบัญชีแยกไว้หมดแล้วค่ะ แต่ถ้าแม่อยากมีรายได้เสริมเนี่ย แม่มาทำกับแจ่มได้นะคะ
ได้ได้จะทำอะไรอ่ะแจ่มจะทำอะไรหรอ
แจ่มจะเริ่มจากการขายของที่แจ่มชอบก่อนค่ะ แล้วก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรบุคคลแบบที่แจ่มถนัดค่ะ
ดีดีช่องเกร็ดความรู้กับครูแจ๋วของแม่อะจะช่วยแจ่มขายของได้ไหมอ่ะ
เอาเลยค่ะแม่ แม่อยากทำอะไรเต็มที่เลยค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลยแม่ลูกคู่นี้ โอ้ยงั้นลุงกลับบ้านไปทำบ้างดีกว่า กลับแล้วนะครับ อย่าลืมกินมะม่วงเบานะ
จ้า
สวัสดีค่ะลุงเด่น
อืมสวัสดีจ้า
ว่างๆมาจิบน้ำมะตูมกันนะจ๊ะ
จ้า
อูทำแม่มีอะไรเยอะแยะมากมายอืม
เออจอยเรามาเปิดช่อง YouTube หรือ TikTok กันไหม
อืม ช่องอะไรเหรอครับปู่ จอยก็มีช่องเป็นของตัวเอง แต่จอยทำช่องเกม
ไหนขอปู่ดูหน่อยสิ
ดูได้แต่ห้ามคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเพื่อนรู้ว่าเป็นปู่ผม
เออ จอยอายที่มีปู่เป็นปู่เหรอ
เปล่าครับ เพื่อนๆไม่มีใครเขารับแอดญาติกันครับ เขาไม่ทำกัน วัยรุ่นนะครับ
ปู่ดูเฉยๆได้ไหม
ได้ครับ นี่ครับปู่ ปู่ครับ เรามาทำช่อง TikTok ช่องนี้กันครับ
ช่องอะไรอ่ะหืม
เพื่อนๆสวัสดีครับ และนี่คือช่องเล่นเกมกันหลานกับปู่ ปู่ของจอยชื่อเด่นนะครับ เล่นเกมเก่งมาก วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันครับปู่
เล่นเกมเศรษฐีครับ
มา มาเลย มาดูกันว่าจอยกับปู่ใครจะรวยกว่ากัน ตามลุ้นไปกับพวกเรานะครับ